สวัสดีครับ คนที่มี lifepathnumber หมายเลขห้านะครับ หรือเส้นทางชีวิตหมายเลขห้าของคุณนะครับ มาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมาถึงนี้นะครับ พลังงานทิศทางนะครับ จะเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกว่าวิธีรวมก็คือให้คุณใช้วันเดือนปีเกิด แล้วก็คศเกิดของคุณนะครับ รวมกันแล้วก็ เอาทุกตัวเลขของคุณเลยรวมกัน ถ้าคุณได้เลขห้าคลิปนี้คือของคุณนะครับ ถ้าคุณรวมได้คลิปอื่น คุณก็ต้องไล่ดูในคลิปอื่นนะครับ และถ้าคุณรวมได้หมายเลข หนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือ สองสอง คุณไม่ต้องยุบเลขแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่ง กับ สองสอง เป็น master number นะครับ วิธีที่รายละเอียดนะครับ ให้คุณลองไปอ่านใน description box ได้นะครับ ก็ลองดูวิธีนะครับ สำหรับชาวหมายเลขห้า มาดูกันนะครับว่าทิศทางชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นอย่างไร เป็นแนวทางนะครับให้กับคุณเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับ เส้นทางชีวิตนะครับ หมายเลขห้าในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างไร มีคำว่า to the sea ครับ หมายเลขเจ็ด มันเหมือนกับว่า เสียงเรียกภายในของคุณกำลังบอกกับคุณว่าถึงเวลาของการออกเดินทางค้นหานะครับ ตัวเองก็ได้ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติม lifepathnumber หมายเลขห้านะครับ มันเหมือนกับคุณเนี่ยกำลังพาตัวเองไปสู่ สิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่ใช่กับตัวคุณนะครับ มันมีการเดินทางนะครับในระยะยาวเกิดขึ้นมา แต่มันเป็นการเชื่อใจนะครับในตัวคุณเองด้วย Joy and Delight ครับ Open your heart to joy การเปิดใจเปิดรับนะครับกับสิ่งดีๆ lifepathnumber หมายเลขห้าครับ Mystic Healer ครับ Healing Energy flow to you Intuition ของคุณแข็งแรงนะครับ ต้องบอกว่าทำไมผมถึงบอกกับคุณว่าเสียงเรียกภายในของคุณกำลังนำทาง คุณเห็นไพ่นี้ไหมครับ ไพ่นี้คือ High Priestess ครับ มันคือญาณหยั่งรู้ มันคือปัญญาญาณ หรือมันคือ ตาที่สามของคุณก็ได้ที่ กำลังนำทางคุณอยู่ นั่นแสดงว่าในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาวหมายเลขห้าเนี่ย คุณอาจจะต้องเชื่อเซนส์ของตัวคุณมากขึ้น หรือเซนส์ของคุณนะครับ สัญชาตญาณของคุณเนี่ยอาจจะ รุนแรงมากขึ้น รุนแรงในที่นี้คือ มันอาจจะเป็นไอเดีย มันอาจจะเป็นการปิ๊งแวบของข้อมูล หรืออะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะฝึกการฝึกที่จะเชื่อตาที่สามหรือเซนส์ของคุณ ง่ายๆครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังนะครับ มันเป็นอ่า ผมซื้อลอตเตอรี่เนาะ และคืนก่อนที่ผมจะซื้อลอตเตอรี่ผมก็แบบฝัน ผมฝันว่าแบบเห็นจิ้งจกตายในแก้วน้ำนะครับ เห็นจิ้งจกตายในแก้วน้ำ ผมก็จำโอเค ตื่นเช้ามา ทุกๆเช้าอ่ะ ผมจะลองนั่ง ลองนึกดูความฝันว่าเมื่อคืนเราฝันอะไร นะครับ เพราะว่าในมิติความฝันเนี่ยมันมันมีอะไรบางอย่างแหละที่บอกถึงเรานะครับ บางคืนก็ไม่ฝัน บางคืนก็ฝันเนาะ แล้วก็จะลองปะติดปะต่อดูนะครับ แล้วผมก็แบบลองเอาเนี่ย ไป search ในในเน็ต มันก็ออกมาเป็นตัวเลขนะครับ คุณเชื่อไหมครับว่าตัวเลขนั้นนะ มันเกี่ยวกับแบบความตายอะไรแบบนั้น แต่ผมก็ลองซื้อเออ มันใกล้เคียง ผมซื้อไป เออเขาเรียกผมซื้อตัวเลขที่มันผิดหลักไปนิดนึงอะแต่ทุกอย่างมันถูกต้องมากๆ ผมก็เลยแบบเฮ้ย เออ หรือว่าความฝัน มันบอกอะไรเราจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าให้คุณต้องเชื่อผมนะ ให้คุณเชื่อตัวคุณเอง แล้วก็ให้คุณลองพิสูจน์กับตัวคุณเองนะครับ ขอเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับ ชาวหมายเลขห้า เส้นทางชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า Abundance ครับ เส้นทางแห่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วสำหรับคุณ ความอุดมสมบูรณ์กำลังเข้ามา Abundance คือความอุดมสมบูรณ์ คือช่วงเวลาของความสุข ช่วงเวลาของสิ่งดีๆ หรือสัญญาณชีวิตที่ดีขึ้นนะครับกำลังจะเข้ามาหาคุณก็ได้ จริงๆมันในช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับคุณแล้วแหละ คุณอาจจะมีความรู้สึกลึกๆเกี่ยวกับแบบเฮ้ยฉันจะตัดสินใจยังไงดีนะครับ ในเส้นทางชีวิตของตัวคุณเนาะ ดังนั้นในไพ่ใบนี้นะครับ คือโอกาสการเติบโตบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ นั่นเอง แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกโอกาสนั้นหรือเปล่านะครับ มันเหมือนกับว่า จังหวะชีวิตหรือวงจรชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังหมุนไปให้คุณได้รับ กับความสุขอะไรที่มันเป็นความสุขในชีวิตของคุณนั่นเองนะครับ มันอาจจะเป็นงาน มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะครับ หรือมันอาจจะเป็นแบบ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ ซึ่งมันนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ และเหมือนคุณอนุญาตและคุณเปิดรับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับ เสียงผมอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบ มีหวัดนิดหน่อย เส้นทางชีวิตของคุณ King of Wands ครับ เส้นทางของผู้นำ เส้นทางของ Leader เป็นไพ่ Leader ขึ้นมา มันแปลได้ทั้งสองแบบ คือคุณอาจจะมีโอกาสการเติบโตความสำเร็จหรือขึ้นเป็นผู้นำนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือคุณนั่นแหละคือคนที่ควบคุมชีวิตนำทางชีวิตของคุณด้วยความเชื่อใจด้วยความมั่นใจนะครับ ในการทำงาน ในการทำธุรกิจ ในการแบบพัฒนาตัวเองต่างๆ Queen of Cups ครับ Queen of Cups พูดชัดเจนนะครับว่า intuition สัญชาตญาณ ปัญญาญาณ องค์ความรู้นะครับ Four of Cups ครับ ตั้งแต่อ่านหมายเลขนะครับมาเนี่ย Four of Cups ขึ้นมาทุกๆหมายเลขเลย มันเหมือนกับว่าเป็นการปล่อยวางนะครับ หรือการแบบเลิกยึดติด และการ move on หรือพาตัวเอง หรือการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณ ในกฎแรงดึงดูดความรู้สึกของเราคือคลื่นความถี่ที่ส่งออกไปยังจักรวาล จักรวาลไม่รู้หรอกครับว่าเราต้องการสิ่งนี้หรือเปล่า แต่จักรวาลเนี่ยจะทำงานกับความรู้สึก เมื่อคุณรู้สึกแบบทุกข์บ่อยๆ นั่นคือสิ่งที่บอกกับจักรวาลว่าฉันต้องการสิ่งนี้บ่อยๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกมีความสุข ฉันรู้สึกแบบดีๆกับชีวิตอะ มันก็เป็นสัญญาณบอกกับจักรวาลว่าเอ้ยฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันต้องการความอุดมสมบูรณ์นะครับ เข้ามานั่นเองเส้นทางชีวิตครับในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับชาว lifepathnumber หมายเลขห้า ดูเหมือนเป็น The Lover ขึ้นมา Three of Cups ครับ ใต้สำรับเป็น Devil เมื่อกี้จะออกมาแล้วนะครับ แต่แบบผมไม่หยิบ Devil คืออะไรที่มันยึดติด Devil มันคืออะไรที่มันเป็นอัตตา มันเป็นอีโก้ มันเป็นความกลัว มันเป็นความลุ่มหลง มันเป็นความอยาก มันเป็นอะไรที่แบบทำให้คุณยึดติดติดขัด ซึ่งมันอาจจะเป็นอารมณ์ก็ได้ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ มันอาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นงานที่คุณแบบไม่ชอบ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีนะครับ แต่คุณปล่อยไม่ได้ คุณวางไม่ได้ ไพ่ธาตุน้ำขึ้นมาสามใบนะครับ มันเหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณนั่นแหละครับ คือสิ่งสำคัญ และไพ่ใบแรกหมายเลขเจ็ดเนี่ยนะครับ มันคือทะเลนะครับ มันเปลี่ยน อ่า มันเปรียบเสมือนว่าในปี สองพันยี่สิบห้า จิตวิญญาณของคุณ อารมณ์ของคุณนะครับ ความรู้สึกของคุณนั่นแหละครับ คือตัวขับเคลื่อนชีวิตของคุณ และจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะได้รับความสุข คุณจะมีความสุขนะครับ หรือคุณจะดึงดูดกับสิ่งดีๆ ผู้คนที่ดีหรือเปล่า แต่ในพลังงานของไพ่มันขึ้นมาว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณยึดติด แต่ถ้าคุณปล่อยวางได้ มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆ หรือมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ดังนั้น overall energy พลังงานของคุณเลย ตราบใดที่ตอนนี้คุณยังกังวล ยังกลัวหรือยังยึดติดกับเรื่องราวอะไรอยู่ก็ตาม หรือแม้แต่อนาคต ซึ่งการทำนายนะครับ มันคืออนาคตเนาะ ดังนั้นคุณฟังแล้วคุณปล่อยวางเลย ไม่ต้องยึดติดนะครับ หรือตอนนี้คุณคิดกังวลหรือใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตจนเกินไป ปล่อยวางไม่ต้องยึดติด แต่มาอยู่ในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะคือสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนอนาคตของตัวคุณเองได้ ในปีหน้าสำหรับบางคนอาจจะมีสัญญาณของความเป็นคู่ สัญญาณของได้เจอความสัมพันธ์ สัญญาณของการได้เจอแบบคนที่มาจีบคุณมาชอบคุณหรือตัวคุณนั่นแหละครับ อาจจะไปจีบเขาก็ได้นะครับ ซึ่ง มันจะทำให้คุณได้ได้ได้ ได้รับรู้อะไรบางอย่าง แต่ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะมีความซับซ้อนเกิดขึ้นมาก็ได้ ดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังดีๆนะครับ ไพ่ Page of Wands ไพ่ Page of Wands คือไพ่ของเทนนีคือไพ่ของการเรียนรู้ คือไพ่ของ passion คือไพ่ของแรงบันดาลใจ คือไพ่ของ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ว่า การตัดสินใจของตัวคุณคือสิ่งที่ใช่ และใต้ บนสำรับอีกใบหนึ่งนะครับ เป็น Ace of Cups คือ ไพ่แห่งความโชคดี ไพ่แห่งการลงทุนนะครับ หรือไพ่ของการเงินนะครับ หรือโชคลาภทางการเงิน เข้ามา มันก็ไปสอดคล้องกับไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือ abundance นั่นเอง ในปี สองพันยี่สิบห้า ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวหมายเลขห้าคือ ชีวิตของคุณจะจะดี มันจะมันดีอยู่แล้วแหละ ชีวิตมันดีอยู่แล้วเนาะ ให้คุณคิดแบบนั้นอวยพรตัวเองเลยครับว่าชีวิตของคุณดี คุณเป็นคนโชคดีอะไรแบบเนี้ยนะครับ บ่อยๆ ทุกวันทุกเช้าแล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ในชีวิตของตัวคุณ ถ้าถามว่าบางคนอาจจะเป็นการเรียนไปเรียนตรงนั้นดีไหม ไปสมัครคณะนั้นดีไหม เลือกที่ตัวเองชอบ เลือกที่ตัวเองแบบรู้สึกว่าเออมันใช่ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ ผมแค่ต้องบอกว่า พาตัวเองไปลอง คุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ งานเหมือนกัน ฉันจะไปทำงานตรงนั้นดีไหม จะไปในบริษัทดีไหม จะเปลี่ยนงานดีไหม จะออกจากงานดีไหม มันขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณเห็นภาพตัวเองในงานงานนั้นว่าคุณจะเติบโตหรือคุณจะมีความสุขไหมหรือไลฟ์สไตล์การทำงานนะครับ มันมันใช่คุณไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ดูแนวโน้มว่าคุณกำลังจะดึงดูดกับอะไรที่ดีเข้ามาแน่นอนในปีหน้านะครับ Life Path Number หมายเลขห้าครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ มันเนี่ยครับ หมายเลขห้าขึ้นมาด้วย ชายลีโอ พลังงานของสิงโต พลังงานของผู้นำ พลังงานของการกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะครับ พลังงานของการ take action พลังงานของ positive energy พลังงานของ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ลีโอมาคือชาย มันคือปีที่คุณจะส่องแสงส่องประกาย ความสำเร็จ การเติบโตหรือความโชคดีในชีวิตของคุณนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ อยู่ในพลังงานของความจอยในชีวิต อยู่ในพลังงานของ delight คือความสุขความแบบสดใสของชีวิต นะครับ และอยู่ใน การปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างได้หรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความสำเร็จของคุณนะครับ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางนั้นนั่นเองนะครับ ชาวหมายเลขห้าก็ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณครับ ขอบคุณครับ